เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต.
เปิดประตูสู่ กกต. เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะคะ เราก็จะมาตามเรื่องราวของการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกันค่ะ วันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งเรื่องของการประเมินการดำเนินงานด้านคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานเนี่ยจะเป็นหน่วยงานของภาครัฐทุกๆหน่วยงานเนี่ยนะคะ ก็จะต้องดำเนินการเพื่อที่จะสร้างความน่าเชื่อถือในการทำงานให้เห็นกับประชาชนนะคะ ส่วนของกกต.เองก็เหมือนกันค่ะ ก็ต้องทำงานตรงนี้เพื่อที่จะให้ทราบถึงสถานการณ์เกี่ยวกับการดำเนินงานด้านคุณธรรมและความโปร่งใส ส่วนเขาทำอะไรกันยังไงกันรายละเอียดเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ท่านรองเกรียงไกร พานดอกไม้อยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณนันประภัส สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ในเรื่องของการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐนะคะ เราเรียกกันย่อๆว่า ไอ ที เอ นะคะ อันนี้ให้ให้ท่านอธิบายก่อนดีไหมคะว่าเจ้า ไอ ที เอ นี่คืออะไรและมีความจำเป็นยังไงที่เราจะต้องทำตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
ได้ครับ ก็จะพยายามใช้ภาษาที่ไม่เป็นวิชาการเกินไปนะครับ นะฮะ ไอ ที เอ เนี่ยเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษนะครับ มาจากคำว่า Integrity and Transparency Assessment นะครับ Integrity ก็คือในเรื่องของหลักคุณธรรมนะครับ Transparency ก็เรื่องของความโปร่งใส Assessment ก็คือเรื่องการประเมินนะครับ รวมกันก็คือภาษาไทยคือว่าการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐนะครับ นี่ก็คือในระดับประเทศจะมี ปปช.เป็นเจ้าภาพนะครับแต่ว่าในระดับนานาชาติเนี่ยก็จะมีองค์กรหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ นะครับ Transparency International หรือว่า ที ไอ นะครับเขาก็จะดูในระดับนานาชาติ การประเมิน ไอ ที เอ นะครับขอเรียกย่อว่าการประเมิน ไอ ที เอ เนี่ย มันก็เป็น แผนย่อยนะครับเป็นตัวชี้วัดของแผนย่อย ของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนี่แหละครับประเด็นในเรื่องการต่อต้านการทุจริตและก็ประพฤติมิชอบนะครับซึ่งเมื่อถูกบรรจุไว้ในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องมีหน่วยงานเจ้าภาพที่จะต้องขับเคลื่อน ในแต่ละตัวชี้วัด ซึ่งตัวชี้วัดในเรื่องของการทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยหน่วยงานเจ้าภาพก็คือปปช.นะครับก็จะประเมินหน่วยงานของรัฐที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับมา ผมว่าไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วนะครับต่อเนื่องมาเลยนะครับแล้วก็ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่แหละครับปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ยังไม่สิ้นจะยังยังไม่สิ้นปีหกหกแต่ว่าสิ้นปีงบประมาณไปแล้วเดี๋ยวมีหน่วยงานของรัฐที่เข้าร่วมโครงการนี้ทั้งสิ้น แปดพันสามร้อยยี่สิบสาม หน่วยงาน นะครับซึ่งการที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข้าร่วมเนี่ยเพราะว่าจะต้องร่วมกัน นะครับขับเคลื่อนแผนบูรณาการที่เกี่ยวกับการทุจริตแล้วก็ประพฤติมิชอบซึ่งเป็นแผนใหญ่ของชาติเราเนี่ยนะครับ ซึ่ง หน่วยงานของรัฐที่เข้าร่วมเนี่ยเขาก็จะได้ประโยชน์ต่างๆมากมายเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเขาก็จะได้ทราบว่าหน่วยงานของเขาเองเนี่ยมันมีระดับในเรื่องของ คุณธรรมและความโปร่งใสเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับนั่นก็คือคำจำกัดความของ ไอ ที เอ หรือว่าเรื่องการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐคร่าวๆครับท่าน
ค่ะ แล้วในการประเมินผลด้านคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐนี่เขามีกรอบแนวทางในการที่จะใช้ในการประเมินยังไงบ้างเหรอคะ
ครับเรื่องเรื่องกรอบแนวทางเนี่ยทางสำนักงานปปชเนี่ยเขาก็จะมีคู่มือนะครับที่จะต้อง เอ่อ แจกจ่ายให้กับหน่วยงานของรัฐที่เข้าร่วมนะครับเขาก็จะมีการกำหนดตัวชี้วัด ต่างๆไว้นะครับมีการกำหนดค่าคะแนนนะฮะซึ่งเป็นมาตรฐานในแต่ละตัวชี้วัด ก็จะมีสูตรคำนวณต่างๆอันนี้ก็จะขอไม่ก้าวล่วง ในส่วนที่จะต้องเป็นรายละเอียดของสำนักงานปปชที่เขาต้องดำเนินการนะครับแต่ว่าไอ้ตัว ไอ ที เอ เนี่ยนะครับ เอ่อมันดีอย่างไรนะครับ มันดีตรงที่ว่า เมื่อหน่วยงานของรัฐที่ได้เข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ย นะครับได้มีการประเมินโดยคณะ กรรมการที่ปปช.ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ นะก็จะประเมินในเรื่องของคุณธรรมในเรื่องของความโปร่งใสในการดำเนินงานขององค์กรนะครับจากนั้นเนี่ย ก็เมื่อได้รับได้รับทราบว่า ระดับ คะแนนนะครับ ในแต่ละตัวชี้วัดขององค์กรนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหนก็จะได้เป็นเครื่องมือที่ต้องเอ่อ ไปปรับปรุงพัฒนานะฮะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการให้บริการหน่วยงานอื่นแล้วก็ประชาชนที่มาติดต่อขอรับบริการ นะครับแล้วก็เพื่อที่จะสะท้อนภาพหน่วยงานของรัฐเนี่ยว่าให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติในเรื่องของ ความสุจริตนะครับแล้วก็ประพฤติมิชอบอันนี้ก็คือในเรื่องของคู่มือนะครับเขาก็จะมีการซักซ้อมกับหน่วยงานที่เข้าร่วมนะมีการชี้แจงนะว่าหน่วยงานของรัฐจะต้องเตรียมการเรื่องไหนจะต้องดำเนินการอย่างไรซึ่งก็เป็นมาตรฐานของทางปปช.แล้วนะครับแล้วก็ วัตถุประสงค์ก็อย่างที่ผมได้นำเรียนไปนะครับว่าหน่วยงานของรัฐได้รับทราบว่า หน่วยงานตรงเองเนี่ยตอนนี้อยู่ตรงไหนจะต้องปรับปรุงพัฒนาอะไร นะเพื่อให้สามารถให้บริการหน่วยงานอื่นแล้วก็ประชาชนนะ นะเป็นการใช้จ่ายงบประมาณต่างๆให้มันคุ้มค่าแล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาตินะครับ
ค่ะ แล้วเวลาที่เราจะจัดทำการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นหรือเปล่าคะ อย่างเช่นปปชที่เขาเป็นเจ้าภาพอย่างเงี้ย เราต้องทำงานร่วมกับเขาไหมคะ หรือยังไง
อ๋ออันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วครับในเมื่อท่านเป็นหน่วยงานเจ้าภาพนะครับเมื่อท่านมีกิจกรรมมีโครงการใดเนี่ยที่จะต้องบูรณาการร่วมกันเนี่ยก็ต้องบูรณาการร่วมกันในการทำงานอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเองเนี่ยนะครับเวลาที่จะมีคณะกรรมการเนี่ยมาทำการประเมินเนี่ยนะครับเราจะต้องมีการประสานงานนะครับมีการแจ้งหน่วยงานที่ทำงานร่วมกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐนะฮะรวมทั้งภาคภาคเอกชนภาคประชาชนเนี่ยให้กับทางคณะทำงานของปปชเนี่ยได้รับทราบเพื่อที่จะมา ให้ข้อมูลนะครับหรือว่าประเมิน การทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะเราเรียกว่า มีทั้งผู้มีส่วนได้เสีย นะภายนอกหน่วยงานนะครับประเมินจากกลุ่ม ที่เป็นพนักงานภายในสำนักงานกกตนะครับ แล้วก็จากหน่วยงานอื่นๆนะครับก็ซึ่งก็คือมันก็ต้องมีการบูรณาการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างหน่วยงานนะรวมทั้งภาคเอกชนภาคประชาชนด้วยครับเพื่อที่ได้ ให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยให้กับคณะ กรรมการของทางปปชได้มาเก็บข้อมูลนะแล้วก็จะนำข้อมูลนั้นนะไป สังเคราะห์นะฮะเพื่อ ออกมาเป็นคะแนนตัวชี้วัด ต่างๆที่ หน่วยงานแต่ละหน่วยงานเนี่ยนะครับจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตาม คู่มือนะครับแล้วก็เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ครับผม
ค่ะ ซึ่งแต่ แต่ไหนแต่ไรแล้วเราก็มีเรื่องของจริยธรรมขององค์กรนะ ซึ่งเราก็จะมีเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมภาครัฐมาเป็นตัวกำกับ แต่ว่าพอในยุคปัจจุบันเนี่ยเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเรามีเทคโนโลยีสารสนเทศเกิดขึ้นมาค่อนข้างจะมากเลย และการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงานตรงนี้ควรจะต้องมีการปรับรูปแบบของการใช้งานในเรื่องของสารสนเทศเข้ามาด้วยหรือเปล่าหรือยังไงคะ
แน่นอนเลยครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเรานึกย้อนไปสมัยเก่าๆด้วยนะครับ เครื่องพิมพ์ดีดสักตัวหนึ่งเนี่ยครับที่จะมีในในสำนักงานเนี่ยมันก็ยากนะครับ นะแต่แต่ปัจจุบันเนี่ย เครื่องมือที่ใช้ในการทำงานเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่นำ ระบบ ระบบเขาเรียกว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมาใช้ นะครับแล้วก็ เราจะต้องมีการให้บริการประชาชนนะครับผ่านทางระบบ เทคโนโลยีสารสนเทศเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะตอบสนอง กลุ่ม เรียกว่ากลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ในแต่ละช่วงวัยด้วยนะเราก็จะจะมีเห็นในรูปแบบของเว็บไซต์นะในแอปพลิเคชันต่างๆซึ่งสำนักงานกกตก็มันก็เหมือนกับหน่วยงานของรัฐหน่วยงานอื่นนะครับที่มีเว็บไซต์เป็นหลักที่จะให้บริการด้านข้อมูลข่าวสารชุดความรู้ต่างๆให้กับหน่วยงานของรัฐหรือว่าประชาชน หรือว่าเอกชนเนี่ยได้รับรู้รับทราบนะมีแอปพลิเคชันที่เราพัฒนานะครับเพื่อที่จะ ให้บริการกับประชาชนอย่างเช่นแอปพลิเคชันที่ ได้รับความนิยมความนิยมสูงสุดก็แอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับเราจะมีชุดข้อมูลความรู้ต่างๆเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้ง นะครับการเลือกสวการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นนะครับคำวินิจฉัยคณะกรรมการการเลือกตั้งอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับภารกิจของสำนักงานกกต.นอกจากนั้นเราก็ยังมีสื่อโซเชียลนะครับเช่นนะ Facebook Twitter TikTok อะไรต่างๆที่ Instagram พวกนี้นะฮะที่ เราจำเป็นหน่วยงานของรัฐจำเป็นที่จะต้องนำมานะครับเพื่อใช้ในการทำงานนะครับเพราะว่า ในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากเลยนะครับมันเป็นยุคก้าวกระโดดที่เราเรียกว่าเทคโนโลยี disruption นะครับเปลี่ยนไปเร็วมากเลยเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย นะ เทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนไปไกลขนาดไหน นะมัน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 ไวจนเราตามไม่ทันเพราะฉะนั้นหน่วยงานของรัฐเองนะครับบุคลากรในหน่วยงานของรัฐเองนะครับจำเป็นที่ต้องปรับตัวนะครับจะต้องมีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับจะต้องมีงบประมาณรองรับสำหรับที่จะพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่จะใช้อำนวยความสะดวก กับประชาชนผู้มาติดต่อ หน่วยงานของเรารวมทั้งให้ความสะดวก ในเรื่องของการไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเราจำเป็นที่ต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดนะเราไม่สามารถที่จะใช้วิธีการเดิมๆ ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อที่จะทำงานแบบเดิมได้แล้วนั้นหน่วยงานต้องปรับตัวคนก็ต้องปรับตัวนะครับนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานนะครับเดี๋ยวนี้ถ้า ถ้าจะสังเกตเห็นนะครับ สมาธิของของคนเนี่ยจะสั้นลง นะฮะคนอนุพัฒน์นะ
ค่ะ
เอ่อเราก็เคยได้ยินว่า คนไทยนะอ่านหนังสือ
น้อยลง
วันหนึ่งนี่ ไม่รู้กี่บรรทัดอย่างเงี้ยฮะ
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่รู้กี่บรรทัดเพราะนั้นการที่หน่วยงานจะนำเสนอข้อมูลอะไรเป็นชุดข้อมูลยาวๆเนี่ยผมว่ามันก็คงจะเอาไปละมันคงจะใช้ไม่ได้ละ หน่วยงานก็เลยพลิกตัวนะฮะ กลับทำมาทำเป็นคลิปวิดีโอคลิปเสียงอะไรสั้นๆนะบางครั้งคลิปวิดีโอ ทำห้าทีก็บอกว่ายาวไปอีกแล้วขอเนื้อเนื้อเลยได้ไหมน้ำน้ำเลยได้ไหม อะไรประมาณนี้นะฮะคนจะมีสมาธิสั้นลงอยากรู้เลยไม่ต้องมาเรียกว่าไม่ต้องมาเกริ่นนำไม่ต้องมาเท้าความไม่ต้องมาอะไรคืออยากรู้เลยตรงประเด็นเลยเนี่ยคือผมก็มองว่าคนเราก็จะให้ความสนใจกับเรื่องต่างๆรอบตัวเนี่ยนะฮะ ในเวลาที่จำกัดนะมันก็เข้ากับยุคสมัยนะที่เทคโนโลยีเปลี่ยนผ่านเพราะฉะนั้น หน่วยงานก็ต้องปรับตัวนะก็คือแน่นอนครับหน่วยงานสำนักงานกกตเนี่ยเราก็นำเทคโนโลยีสารสนเทศครับรวมทั้งวัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้ในการทำงานเนี่ยมาบริการประชาชนบริการพรรคการเมืองเอกชนต่างๆที่สนใจ ครับมีการปรับตัวโดยตลอดครับผม
อ๋อค่ะ แล้วกระบวนการในการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกกต.นี่เป็นยังไงคะ
คือกระบวนการในการประเมินคุณธรรมเนี่ยเราก็ดำเนินการตามแผนงานคู่มือนะครับว่ามันก็ต้องกำหนดแผนก่อนว่า ช่วงเดือนไหนจะต้องทำอย่างไรนะครับมันจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้ามีตั้งคณะทำงานนะครับมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของเอกสารต่างๆแบบประเมินนะครับการสร้างความเข้าใจให้กับ บุคคลที่อยู่ในองค์กรรวมทั้งบุคคลนอกองค์กรหรือหน่วยงานอื่นนะครับโดยในแต่ละปีเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มเตรียมกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ตุลาเนี่ยก็ต้องมีเขาต้องเตรียมแล้วนะครับแล้วก็ก็จะไปเข้าสู่ช่วง ประเมิน นะเข้าไปสู่ช่วงประเมินก็ช่วงประมาณกลางๆปีนะครับแล้วก็ช่วงสิ้นปีงบประมาณเนี่ยทางปปช.เขาก็จะประกาศผล นะการประเมินก็จะอยู่ในช่วงสิงหากันยาไม่เกินนี้นะอย่างปีที่ผ่านมานี่ก็ก็สิงหาครับก็จะได้ทราบแล้วว่าหน่วยงานของรัฐที่เข้าร่วม โครงการ แปดพันสามร้อย กว่าแห่งเนี่ยมีหน่วยงานไหนบ้างที่ผ่านเกณฑ์มีหน่วยงานไหนบ้างที่จะต้องปรับปรุงอย่างเงี้ยนะครับก็เป็น สิ่งที่แต่ละหน่วยงานเนี่ยจะต้องดำเนินการตามคู่มือตามไทม์ไลน์ที่ทางสำนักงานปปชเนี่ยกำหนดครับผม
ค่ะ อย่างของกกตเนี่ยก็จะเป็นการประเมินในประเภทหน่วยงานขององค์กรอิสระนะคะ อย่างของกกตเนี่ยผลออกมาเป็นยังไงคะ ถ้าเราเทียบกับปีที่ผ่านมาระดับผลการประเมินนี่เขาวัดกันยังไง แล้วออกมาเป็นที่น่าพอใจหรือไม่อย่างไรคะ
ครับสำนักงานกกตเนี่ยก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของหน่วยงานของศาลนะครับองค์กรอิสระ องค์กรอัยการแล้วก็หน่วยงาน รัฐสภานะครับรู้สึกว่าก็จะอยู่หน่วยงานเดียวที่เป็นต้นสังกัดของสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาด้วยนะครับ เราน่าจะถูกจัดอยู่กลุ่มเดียวกัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ผลการประเมิน ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยในกลุ่มนี้นะครับถือว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมีมีพัฒนาการสูงสุด นะครับมีพัฒนาการสูงสุดโดย ผ่านการประเมินด้วยคะแนน แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า นะครับ นะเมื่อเทียบกับปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับก็เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดแปดสี่ นะครับซึ่งสำนักงานกกตเนี่ยก็จะ ได้รับ รางวัลนะครับเป็นโล่เกียรติยศ สำหรับหน่วยงานภาครัฐที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ มีพัฒนาการสูงสุดนะครับในกลุ่มนะก็ทราบข่าวมาว่าก็จะมีการมอบรางวัลเร็วๆนี้นะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้มอบเองนะครับซึ่งทางสำนักงานกกตเนี่ยท่านเลขาธิการกกตท่านแสวงบุญมีเนี่ยท่านก็จะไปรับรางวัลด้วยตนเองครับนั่นก็คือผลการประเมินในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบหก ของสำนักงานกกตถือว่าเป็นที่น่าภูมิใจแล้วก็ภาคภูมิใจของคนในองค์กรครับที่เราได้ร่วมกันทำงานนะครับฝ่าฟันการทำงานมาเนี่ย การที่เราได้คะแนนประเมินได้สูงขนาดนี้และมีพัฒนาการสูงสุดเนี่ย ก็ถือว่าเราได้ดำเนินการ ตามตัวชี้วัดของปปชเนี่ยนะครับ ในเรื่องของมีคุณธรรมในเรื่องของความโปร่งใสไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องงบประมาณในเรื่องระบบในเรื่องของคนอะไรต่างๆเหล่านี้เราเรามีพัฒนาการ ได้อย่างดีมากเลยนะครับก็เป็นที่ภาคภูมิใจของทุกคนในองค์กรครับ
ค่ะ แล้วเกณฑ์ที่ใช้เป็นตัวชี้วัดนะคะ ของ ของกกตเนี่ย เราใช้ตัวชี้วัดอะไรบ้างอะคะ
คือ ตัวชี้วัด ของกกตเนี่ยนะครับก็ก็จะเหมือนกับ หน่วยงานอื่นนะฮะที่เขาร่วมโครงการทุกหน่วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นเป็นตัวชี้วัดที่ทางปปชเขากำหนดมานะครับ ก็จะมีในเรื่องของเอ่อแบบวัดความรู้นะครับ ในกลุ่มของผู้มีส่วนได้เสียภายในนะครับหรือที่เราเรียกย่อว่า ไอ ไอ ที เนี่ยนะครับก็จะเป็น บุคลากรภาครัฐทุกระดับนะฮะก็ก็คือบุคลากรในองค์กรกกตเนี่ยที่ปฏิบัติงานมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีเนี่ยเขาก็จะได้มีโอกาสสะท้อนแสดงความคิดเห็นนะฮะว่าหน่วยงานของตนเองกกตเนี่ยนะครับนะครับมี มีค่าในเรื่องของการ การประเมินเนี่ยอย่างไรอย่างเช่นตัวชี้วัด ในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเป็นยังไงการใช้งบประมาณเนี่ยมันคุ้มค่าไหมมันเพียงพอไหมนะฮะแล้วก็การใช้อำนาจของผู้บริหาร หรือว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเป็นอย่างไรนะการใช้ทรัพย์สินของทางราชการการแก้ไขปัญหาการทุจริตเป็นยังไงอันนี้ก็จะเปิดโอกาสให้ บุคลากรภายในนะครับเป็นผู้ตอบแบบประเมินนะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของผู้มีส่วนได้เสียภายนอกนะฮะหรือที่เราเรียกย่อๆว่า อี ไอ ที เนี่ยอันนี้เราก็จะเปิดโอกาสให้กับผู้รับบริการนะครับหรือว่าหน่วยงาน อื่นนะครับที่ที่ติดต่องานกับสำนักงานกกตเนี่ยนะครับได้กรอกแบบประเมิน นะครับหรือแสดงความคิดเห็นนะฮะในเรื่องของคุณภาพการดำเนินงานของกกตสำนักงานกกตนะครับเรื่องประสิทธิภาพของการสื่อสารเนี่ยของสำนักงานกกตนี่เป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็การพัฒนาการปรับปรุงระบบการทำงานของกกตเป็นอย่างไร นะส่วนที่สามส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการ วัดแบบเปิดเผยข้อมูลสาธารณะนะครับ นะหรือว่า Open Data Integrity and Transparency Assessment เนี่ยนะครับหรือว่า โอ ไอ ที นะฮะมันก็จะเป็นการตรวจสอบระดับการเปิดเผยข้อมูล ของสำนักงานกกตที่เผยแพร่ไว้ทางหน้าเว็บไซต์นะครับซึ่งประชาชนทั่วไป นะฮะเอกชนพรรคการเมืองใครก็ตามสามารถ เข้าไปค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์ของสำนักงานกกตได้ อย่างเช่นในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานของหน่วยงาน นะในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง นะในเรื่องของการส่งเสริมความโปร่งใสในเรื่องของการ ดำเนินการเกี่ยวกับการป้องกันการทุจริตนะครับมาตรการการป้องกันการทุจริตอย่างเงี้ยนะเราก็จะ ขึ้นไว้ที่หน้าเว็บไซต์ประชาชนก็สามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลต่างๆได้นะมันก็เป็นการแสดงออกถึงในเรื่องของความ โปร่งใสของหน่วยงานนะครับเป็นการเปิดเผยข้อมูลโดยที่ ไม่ต้องร้องขอก็สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์เพื่อหาข้อมูลนั้นได้โดยอิสระอยู่ที่ไหนก็ค้นคว้าหาข้อมูลได้นะครับไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาที่สำนักงานกกต.ไม่ต้องทำหนังสือมาสอบถามข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานข้อมูลจำเป็นที่จะ ต้องบรรจุไว้ในเว็บไซต์นะครับประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายครับ
ค่ะ เราจะเห็นว่าหลาย ๆ ตัวชี้วัดเนี่ยล้วนแต่ พิสูจน์ให้เห็นอะนะคะว่า งานของกกต.อะจำเป็นที่จะต้องออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ว่าเราทำงานด้วยความโปร่งใสและเที่ยงธรรมตามสโลแกนของเราถูกเปล่าคะ
ใช่ครับมอตโต้ของเรานี่ สุจริตเที่ยงธรรมชอบด้วยกฎหมายนั้นพนักงานทุกคนในองค์กรเนี่ยจำเป็นที่ต้องตระหนักในส่วนนี้ไว้ว่า
อืม
จะต้องปฏิบัติงานด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมชอบด้วยกฎหมาย เมื่อก่อนนู้นเราจะมีคำว่าสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมใช่ไหมครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เมื่อมีการพัฒนา ปรับปรุงแผนยุทธศาสตร์ของสำนักงานกกต.แล้วเนี่ยก็จะมีการ จัดทำมอตโต้ขึ้นมาใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับ แผนยุทธศาสตร์สำนักงานซึ่งแผนยุทธศาสตร์สำนักงานเนี่ยก็ต้องไปสอดคล้องกับแผนชาติด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นมอตโต้ที่พนักงานทุกคนเนี่ยจะต้องตระหนักไว้ว่าจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมและก็ชอบด้วยกฎหมายนะครับนี่ก็คือ สิ่งที่ สำนักงานยึดถือมาโดยตลอดนะครับ ครับผม
ค่ะ จาก จากการที่เรามีการประเมินตรงนี้เราก็จะเห็นได้ทั้งส่วนของที่มีการเติบโตขึ้นพัฒนาขึ้นในเรื่องของการทำงาน แต่มันก็อาจจะยังมีข้อที่เราจะต้องนำมาปรับปรุง เราขอพูดในมุมของข้อที่เรามองว่าอนาคตเราจะต้องมีการปรับปรุงเพื่อให้การทำงานของเราดีขึ้น ไม่ทราบว่าจะมีประมาณไหนยังไงบ้างคะ
คือในแต่ละตัวชี้วัดเนี่ยนะครับ ก็จะมีคะแนน มากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันไป ทีเนี้ยสำนักงานเองเนี่ยก็มีคณะทำงานส่วนเนี้ยซึ่งเราจะต้อง ไปดูลึกลงไปเลยในแต่ละตัวชี้วัด ว่า ตัวชี้วัดเนี้ยเราควรจะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษนะเพราะว่าในรอบนี้เราอาจจะได้คะแนนที่ยังไม่เป็นที่พึงพอใจแต่แต่ว่าก็ผ่านเกณฑ์นะครับแต่ว่าผ่านเกณฑ์มาในระดับที่ว่าเราน่าจะดีกว่านี้ได้อีกเราน่าจะพัฒนากว่านี้ได้อีกนะครับตัวนี้มันเป็นรายละเอียดที่เราจะต้องเข้าไปดูในแต่ละตัวชี้วัดลึกลงไปเลยว่าเราควรจะต้องพัฒนาปรับปรุงด้านไหนนะครับเกณฑ์การให้คะแนนของปปชเนี่ยนะบางตัวชี้วัดเนี่ยนะครับ สมมติว่าคะแนนเต็มร้อยเนี่ยนะครับ ถ้าบางตัวชี้วัดเนี่ยทำได้ไม่ดีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ได้เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบคะแนนหรือห้าสิบคะแนนนะครับ มันจะเป็นศูนย์คะแนนเลย อย่างเงี้ยฮะ อ่ามันจะเป็นศูนย์คะแนนพอศูนย์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปฉุดคะแนนตัวชี้วัดอื่นเมื่อเป็นคะแนนเฉลี่ยแล้วมันอาจจะทำให้ หน่วยงานของรัฐหน่วยงานนั้นน่ะตกเกณฑ์การประเมินไปเลยไม่ใช่หมายความว่าถ้าทำได้ไม่ดีคะแนน คะแนนมันอาจจะได้ลดหลั่นกันไปไม่ใช่ถ้าตัวไหนที่เราไม่ได้ทำเนี่ยมันจะได้ศูนย์เลยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ มันเป็นรายละเอียดที่คณะทำงานเนี่ยจะต้องลงไปดูว่าในทุกตัวชี้วัดเนี่ยสำนักงานได้คะแนนเท่าไหร่นะครับเหตุที่ได้คะแนนอาจจะยังไม่เป็นที่พึงพอใจถึงแม้จะผ่านเกณฑ์ก็ตามเนี่ยมันติดตรงไหนอะไรยังไงปีนี้เราก็จะไปทำให้มันดีขึ้นนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดของหน่วยงานต่างๆพรรคการเมืองต่างๆประชาชนนะฮะที่ติดต่อราชการกับเราหรือสิ่งเราจะต้องอำนวยความสะดวกตามกฎหมายให้กับประชาชนแล้วก็จะไปไปดูตัวนั้นไปหาวิธีการนะครับที่จะปรับปรุงพัฒนาตัวนั้นขึ้นมาครับผม
ค่ะ อยากเห็นงานของภาครัฐดีขึ้นดีขึ้น เราก็จะต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของการประเมินตรงนี้จะเอาผลของการประเมินนี้มาใช้นะคะ สุดท้ายนี้ถ้ามีประชาชนสนใจอยากจะเห็นข้อมูลต่างๆ หรือศึกษางานของกกต.เนี่ยเรามีช่องทางหลายๆช่องทางเกิดขึ้นมานะคะ ในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆของกกต.พอจะแนะนำประชาชนให้รู้จักกับกกต.ได้ผ่านช่องทางต่างๆของกกต.เช่นอะไรบ้างคะ
ครับ อันแรกเลยก็เป็นสายด่วนหนึ่งสี่สี่สี่นะครับสายด่วนหนึ่งสี่สี่สี่เนี่ย นะทุกคำถามเนี่ยจะมีคำตอบหมดนะครับถ้าสงสัยเรื่องอะไรอยากได้ยินเสียงพนักงานเป็นพนักงานตัวเป็นๆเลยครับคอยรับโทรศัพท์นะครับในวันเวลาราชการเนี่ยนะครับ สามารถที่จะถามได้เลยว่าสงสัยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอย่างเช่น จะเลือกตั้งสวเนี่ยจะเลือกสวในปีหน้าเนี่ยมันต้องยังไงต้องเตรียมตัวยังไงถ้าอยากจะสมัครสวจะต้องทำยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยฮะโทรศัพท์สายด่วนหนึ่งสี่สี่ง่ายสุดนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าถึงสำนักงานกกต.ได้หลายช่องทางยกตัวอย่างเช่นเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง พิมพ์เข้าไปใน Google เนี่ยนะครับคำว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาก็จะนำไปสู่เว็บไซต์คลิกไปก็จะนำไปสู่เว็บไซต์ นะครับเรามีแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับซึ่งแอปพลิเคชัน Smart Vote เนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันที่เราภูมิใจเสนอเลยนะครับดาวน์โหลดมาไว้ในโทรศัพท์มือถือเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือว่าระบบ iOS ก็สามารถดาวน์โหลดได้ Smart Vote เนี่ยโอ้โหมีทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับกกต.เลยนะฮะชุดความรู้อะไรต่างๆนะครับ แต่ในช่วงเลือกตั้งนี้ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปได้เลยว่าตัวเองเนี่ย เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งไหน นะครับลำดับที่เท่าไหร่เนี่ยมันรายละเอียดมันมันสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างดีมากเลย Smart Vote มีแอปพลิเคชัน Civic Education นะครับอันนี้ก็จะให้ความรู้เรื่องพลเมืองศึกษานะครับนะการเป็นพลเมืองดีนะครับ แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันตาสับปะรดนะที่จะสามารถแจ้งเรื่องราวการทุจริตต่างๆนะให้กับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้นะครับแล้วก็ ในส่วนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดนะฮะก็จะมีเว็บไซต์ของตนเอง อ่ามี เอ่อเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะสามารถ search หาได้ในใน Google ก็สามารถติดต่อเข้าถึงสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้โดยง่ายครับผม
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ท่านรองเกรียงไกร พานดอกไม้นะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และติดตามรับฟังเปิดประตูสู่กกต.ได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ วันอาทิตย์ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมง วันนี้ท่านรองเลขาเกรียงไกรและดิฉันนันประภัสลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ